<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจองไว้หรือยังคะ
เช็คอินครับ
ค่ะจองไว้ชื่อคุณอะไรคะ
คุณกิตติครับ
คุณกิตตินะคะ อันนี้เดี๋ยวรบกวนขอลายเซ็นด้านนี้นะคะสำหรับการเช็คอินนะคะ
ได้ครับ ครับ อืม ครับ ตอนนี้ผมพาซันมาโรงแรมแห่งหนึ่งในหัวหินครับซัน
ครับผม
ชื่อว่าโรงแรมเคปนิทราหัวหินครับคือโรงแรมนี้เป็นหนึ่งในโรงแรมของ Cape Hotel Collection ครับ อย่างโรงแรมในเครือก็อย่างเช่นโรงแรมเคปพันวาที่ภูเก็ตหรือว่าเคปราชาที่ชลบุรีครับซัน
อ๋อ ครับผม
คือผมมาที่เคปนิทราเนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วครับซัน
ครับผม
คือผมชอบการตกแต่งที่นี่มากครับที่นี่มีการตกแต่งแบบ modern contemporary แล้วก็ความพิเศษของเคปนิทรานะครับซันก็คือห้องพักที่นี่จะกว้างมากนะครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวทุกหลังเลยครับ
โอ้ผมชักอยากจะเห็นแล้วครับอาจารย์
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับซัน
ครับ
ทานน้ำก่อนนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
When the lights were out, I broke into your home and cared for nothing more than your piano. Well, I saw some cats and rings that didn't matter.
เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับซันหลับสบายไหมครับ
โอ้หลับสบายมากๆเลยครับอาจารย์
ที่นอนที่นี่นุ่มน่านอนมากเลยครับซัน
ใช่ครับเรียกว่าเป็นเตียงดูดวิญญาณเลยนะ
ใช่ครับซันแล้วก็วันนี้เราจะมาชมห้องพักกันครับซัน
ครับผม
ผมจะเริ่มจากห้อง type นี้ก่อนนะครับเป็นห้องที่เรียกว่า Sky Pool Suite ครับคือห้องที่เรานอนเมื่อคืนนะครับคือห้องนี้จุดเด่นที่ผมชอบนะครับก็คือสระว่ายน้ำที่อยู่ในห้องครับซันคือน่าว่ายมากเลยครับ
ครับ ครับผม สังเกตได้ว่าในห้องนี้นะฮะมีบริเวณกว้างมากเลยครับอาจารย์
ใช่ครับ โดยเฉพาะในห้องน้ำด้วยครับซัน
ครับผม
ห้องน้ำเขาจะกว้างมากเลยครับ แล้วก็ที่เป็นจุดเด่นของโรงแรมเคปนิทราหัวหินนะครับ ก็คือห้องทุกห้องนะครับจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัว
อย่างห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นไทยเริ่มต้นของที่นี่ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับซันห้องนี้จะเป็น type เริ่มต้นนะครับ แต่ขนาด type เริ่มต้นเขายังมีห้องกว้างเลยครับ
ครับ
คือห้องนี้จะมีพื้นที่กว้างประมาณ 80 ตารางเมตรนะครับซัน
อืมครับผมเรียกว่ากว้างมากๆเลยครับผม
ใช่ครับ คือห้องนี้จุดเด่นอีกอย่างนะครับซัน ก็คือถ้าซันเบื่อห้องปรับอากาศในห้องนะครับ อยากรับลมข้างนอก เราสามารถเลื่อนบานเลื่อนนะครับ สูดอากาศข้างนอกได้เลยครับซัน
โอ้โหนี่แค่ไทยแรกนะครับยังน่าสนใจขนาดนี้นะครับผมชักอยากจะเห็นห้องต่อไปแล้วครับอาจารย์
เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับซัน
ได้ครับ
Hey now, you never wanna be alone. You never wanna be apart from me on your own. Hey now, and if you run away and hide, then you tell me there's a hurt if you confide. And you've been lost for so long, dear, and all your worries, they all come.
ครับอาจารย์ครับไหนๆเรามาที่เคปนิทาแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกับคุณคริสเตียนเกี่ยวกับเคปนิทากันหน่อยดีกว่าครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับคุณคริสเตียนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ท่านครับ
ก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนเลยนะครับว่าเคปนิทาเนี่ยนะฮะมีคอนเซปต์การออกแบบเนี่ยเป็นสไตล์ไหนครับ
เราเรียกเป็น modern contemporary style นะครับ
ครับผม
แต่เราพยายามไม่ทำ contemporary มาก เช่นไม่ใช่คอนกรีตหรือ
อ่า
คอนกรีตกับ steel เท่านั้นนะครับ เราพยายามทำให้บรรยากาศ
ครับผม
warm feeling นะครับเราใช้วัสดุธรรมชาติเยอะนะครับเช่นเราใช้ไม้สักนะครับ
อ่า ครับ
อืม
เช่นที่ในตึกนะที่เป็นเสาสูงๆก็เป็นไม้สักหมดเลยนะครับ
ครับผมเราถ้าพูดถึงห้องพักครับที่เคปนิทาเนี่ยแบ่งห้องพักเป็นกี่ type กี่สไตล์บ้างครับ
ทั้งหมดเรามี5 type นะครับ
ครับ
ห้องเล็กสุดเราเรียกว่า Sky Pool Suite นะครับเป็นประมาณ
ครับผม
80 ตารางเมตร
อืม
แล้วก็มี Deluxe Sky Pool Suite วันนี้ใหญ่กว่านิดหน่อย แล้วก็สระว่ายน้ำก็ใหญ่กว่า
อืม
ประมาณ 100 ตารางเมตรนะครับ
อืมครับผม
และอีกหนึ่ง type เราเรียกว่า Garden Pool Suite Garden Pool แปลว่ามีสวนด้วยนะครับอันนี้
ครับผม
Garden Pool Suite ทุกห้องอยู่ชั้นแรกนะครับ
ครับผม
แล้วก็สระว่ายน้ำที่ Garden Pool Suite ก็ใหญ่กว่าอีกนะเป็นประมาณนะและอีกหนึ่ง
อ่า
type เป็น Moon Deck Pool Suite Moon Deck แปลว่าอยู่ชั้นสุดท้ายนะครับ
อ่าดาดฟ้านะครับ
อืม
ครับและ Moon Deck Suite มีสองชั้น มีห้องพักแล้วก็มีบันไดขึ้นจากระเบียงไปบนดาดฟ้า ก็เป็นเหมือนบริเวณอาบแดดนะครับ
ครับผม อ่า ฮะ
type สุดท้ายเราเรียกว่า Nitrarom Suite
ครับ
อันนี้เป็น flagship suite ของเรานะครับ
ครับผม
มีห้องเดียว และนี่เป็นสวีทใหญ่ที่สุด เป็นทั้งหมดประมาณ 300 ตารางเมตรแล้วก็
อ๋อ ฮะ
มีห้อง รับประทานข้าวนะครับ แล้วก็มีห้องนอน master bedroom ห้องใหญ่
ครับ
และมีห้อง นั่งเล่นห้องรับแขกหนึ่งห้องนะครับ
ครับ
แล้วก็มีสระว่ายน้ำยาวประมาณ14 เมตร ที่มีจากุซซี่ส่วนตัวด้วยนะครับ
อาฮะ
แล้วก็มีบันไดขึ้นบนดาดฟ้า บนดาดฟ้าก็เป็นเหมือน party deck หรือ sun deck
อาครับผม
มีโต๊ะกินข้าว มี sun lounger แล้วก็มีวิวทะเลนะ
อืม
แล้วถ้าพูดถึงห้องอาหารครับห้องอาหารของที่เคปนิทาเนี่ยเป็นห้องอาหารสไตล์ไหนครับ
ห้องอาหารเราเป็นโรงแรมเล็กนะ ทั้งหมดมีแค่ 60 ห้อง
ครับ
แสดงว่าเรามีแค่ ห้องเดียวนะครับ ที่เป็นห้องอาหาร
ครับ
เราเรียกว่า Rocks
Locks
อืม
ครับ
ครับผม
แล้วก็ มีบาร์เป็นเหมือน lounge เราเรียกว่า On the Rocks
อ๋อฮะ
อืม
On the Rocks Bar ก็อยู่บนดาดฟ้า Rocks Restaurant นะครับ
ครับ
และมีวิวทะเลนะ มันบรรยากาศดีมากอะรู้สึกดีมากนะ ถ้ามีค็อกเทลตอนเย็น โอเควิวทะเลบรรยากาศดี และมี Happy Hour ด้วยทุกวัน5โมงถึง1ทุ่มนะที่ On the Rocks นะครับ
ครับผมครับสุดท้ายเลยนะครับอยากให้ฝากถึงแขกนะครับที่อยากจะมาเที่ยวหรือมาพักที่เคปนิทราครับ
ต้องบอกว่าคิดว่านี่เป็นโรงแรม ดีที่สุดนะ
อา
ในหัวหินนะเพราะว่า location สถานที่ดีมากเลยเพราะอย่างเราอยู่ในเมืองนะครับ
ครับผม
แต่ยังเงียบนะก็เสียงไม่ดังนะครับ
อา
แล้วก็ติดทะเลเลยอ่ะ และชายหาดที่นี่ก็เป็นชายหาดที่สะอาดสะอาด ไม่ยุ่งมากเลยเหมือนโรงแรมอื่นอ่ะแล้วก็ ทะเลก็ดีสะอาดไม่มีหินเหมือนที่อื่นนะครับ
อา
แล้วก็ที่ส่วนใหญ่นะที่แขกชอบ feedback ของแขกนะก็ชอบ location สถานที่ แล้วก็ ห้องใหญ่ แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่แพงมากถ้าเปรียบเทียบกับโรงแรมอื่นนะในแถวเดียวกันนะครับ
ครับผม
Your jealousy, your jealousy, your jealousy over me, yeah, yeah, yeah. Your jealousy, your jealousy, your jealousy over me, yeah, yeah, yeah.